เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ คือใจหนึ่งก็อยากกินของหวานอร่อยๆ แต่อีกใจก็กังวลเรื่องสุขภาพ มันเป็นเหมือนสงครามในใจที่เราต้องเจออยู่เรื่อยๆ แต่จะเป็นยังไงล่ะครับ ถ้าการต่อสู้ครั้งนี้มันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
คำถามก็คือ มันเป็นไปได้จริงๆหรอนะครับ ที่เราจะได้อร่อยกับรสหวานโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
เอาล่ะครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าการค้นพบนี้มันสุดยอดแค่ไหนเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวการตามล่าหาสารให้ความหวานที่สมบูรณ์แบบกันสักหน่อยครับ
คือการเดินทางมาเริ่มมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า เลย มีขัณฑสกร พอมาศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็มีแอสปาร์แตม มีซูคราโลส แล้วก็มาถึงยุคเราๆนี้ก็คือหญ้าหวาน แต่ว่านะ ทุกตัวที่ว่ามาเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติแปลกๆที่ติดลิ้น หรือบางทีก็มีความกังวลเรื่องผลต่อสุขภาพ สรุปง่ายๆก็คือ ยังไม่มีตัวไหนที่ใช่เลยสักตัว
แต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหมือนกับเพชรในตมที่ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นคำตอบที่เราตามหากันมาตลอดก็ได้ สิ่งนั้นก็คือ Tagatose ครับ
เจ้า Tagatose เนี่ย จริงๆ แล้วมันเป็นน้ำตาลหายากที่เจอได้ในธรรมชาตินะครับ อย่างในนมในแอปเปิลหรือว่าสับปะรด แต่จุดที่มันพีคมากๆเลยก็คือ ความหวานของมันเนี่ยใกล้เคียงกับน้ำตาลทรายมากๆครับ ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ยังครับยังไม่หมดแค่นั้น ที่เด็ดกว่าคือมันมีแคลอรี่น้อยกว่าน้ำตาลทรายตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ลองนึกภาพตามดิครับ ได้ความหวานเกือบจะเท่าเดิมเป๊ะๆ แต่แคลอรี่หายไปเกินครึ่ง โอ้โห นี่มันคือ game changer ของจริงเลย
พอฟังมาถึงตรงนี้คำถามมันก็ผุดขึ้นมาในหัวเลยใช่ไหมครับว่า เฮ้ย ถ้ามันดีเลิศขนาดเนี้ยแล้วทำไมเราไม่เคยได้ยินชื่อมันมาก่อนเลยล่ะ มันไปซ่อนอยู่ที่ไหนมา
คำตอบง่ายนิดเดียวเลยครับ เพราะว่ามันหายากมากๆ คือในธรรมชาติเนี่ย สัดส่วนของ Tagatose ในบรรดาน้ำตาลทั้งหมด มีไม่ถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปครับ ลองนึกดูสิครับว่าจะต้องใช้ผลไม้เยอะแค่ไหน เพื่อจะสกัดมันออกมาได้แค่นิดเดียว
และนี่แหละครับ คือปัญหาใหญ่ของการผลิตแบบเดิมๆ คือมันสกัดก็ยาก ผลผลิตที่ได้ก็น้อย แถมสารตั้งต้นที่ใช้อย่างกาแลคโตสเนี่ยก็ดันแพงอีก สรุปคือต้นทุนมันสูงปรี๊ดจนไม่คุ้มที่จะเอามาทำขายในสเกลใหญ่ ๆ ได้เลย
แต่แล้วกำแพงที่ว่าสูงเนี่ยก็มีคนมาทลายมันลงได้ครับ ด้วยการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องบอกว่าพลิกวงการเลยทีเดียว มาดูกันครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัย Tufts เลยครับ พวกเขาไปเจอกุญแจดอกสำคัญเข้าจนได้ มันคือเอนไซม์ชนิดพิเศษที่ชื่อว่า แกล วัน พี แล้วรู้ไหมครับว่ามันซ่อนอยู่ที่ไหน ในยีสต์ธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันทั่วไปนี่แหละครับ สิ่งที่ทีมวิจัยทำก็คือ พวกเขาสร้างโรงงานชีวภาพไซส์จิ๋วขึ้นมาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คือเขาเอาเอนไซม์ที่เจอเนี่ยไปใส่ไว้ในตัวแบคทีเรีย แล้วเจ้าแบคทีเรียตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เปลี่ยนกลูโคส ซึ่งหาได้ง่ายและราคาถูกมากๆ ให้กลายเป็น Tagatose ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าได้โดยตรงเลย แล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเหรอครับ โอ้โห ต้องบอกว่ามันคนละเรื่องกับวิธีเดิมเลย จากผลผลิตที่เคยได้แค่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้พุ่งพรวดไปถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับคือการค้นพบที่ทำให้การผลิต Tagatose ในปริมาณมากๆ และที่สำคัญคือในราคาที่จับต้องได้เนี่ยกลายเป็นความจริงขึ้นมา
เอาละครับ พอเราผลิตมันได้ในราคาที่เข้าถึงได้แล้ว ทีนี้มาดูไฮไลท์สำคัญกันกว่า ว่าเจ้า Tagatose เนี่ยมันมีดีต่อสุขภาพยังไงบ้าง
ข้อแรกเลยนะครับ ข่าวดีสุดๆสำหรับสายเบเกอรี่ คือ Tagatose เนี่ยมันทำปฏิกิริยาได้เหมือนน้ำตาลจริง ๆ เลยครับ มันเกิดปฏิกิริยาเมลลาดได้ ซึ่งก็คือสิ่งที่ทำให้คุกกี้หรือเค้กของเรามีสีน้ำตาลทองสวยๆ และก็มีกลิ่นหอมๆนั่นแหละครับ ซึ่งสารให้ความหวานตัวอื่นเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้เลยนะ แถมรสชาติก็เป็นธรรมชาติมากๆ ไม่มีรสขมติดลิ้นให้รำคาญใจ และนี่คือข้อดีที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือพอเรากิน Tagatose เข้าไปแล้วเนี่ย ระดับน้ำตาลในเลือดแทบจะไม่ขยับขึ้นเลยครับ แตกต่างจากน้ำตาลทรายแบบคนละโลกเลย เหตุผลก็เพราะว่าร่างกายของเราดูดซึมมันได้น้อยมากๆ ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวาน หรือคนที่กำลังคุมน้ำหนักอยู่
แล้วไอ้ส่วนที่ร่างกายดูดซึมไม่หมดล่ะ มันไปไหน มันไม่ได้หายไปเฉยๆนะครับ มันจะเดินทางต่อไปยังลำไส้ใหญ่ แล้วก็ไปทำหน้าที่เป็น Prebiotic พูดง่ายๆก็คือเป็นอาหารชั้นเลิศกับแบคทีเรียดีๆ ในลำไส้ของเรานั่นเอง ซึ่งก็แน่นอนว่าช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราดีขึ้นไปอีก
อันนี้น่าทึ่งไปอีกขั้นเลยครับ ปกติเราจะรู้กันว่าน้ำตาลนี่คือศัตรูตัวร้ายของฟันเลยใช่ไหมครับ แต่ Tagatose กลับตรงกันข้าม มันช่วยยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรียที่ทำให้ฟันผุได้ด้วยซ้ำ คือได้ทั้งความหวาน แล้วยังช่วยดูแลสุขภาพฟันไปพร้อม ๆ กันอีก สุดยอดจริง ๆ และแน่นอนครับ เรื่องที่ทุกคนต้องอยากรู้ก็คือ ความปลอดภัย เรื่องนี้สบายใจได้เลยครับ เพราะ Tagatose ได้รับการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด ที่เรียกว่า จี อาร์ เอ เอส จาก เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งการรับรองนี้หมายความว่ามันปลอดภัยในระดับเดียวกับเกลือ หรือน้ำเปล่าที่เรากินเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ
เห็นไหมครับว่านี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของสารให้ความหวานตัวใหม่ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการเปิดประตูไปสู่อนาคตบทใหม่ของวงการอาหารทั้งหมดเลย
พอเราเอามาเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดในทุกๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นรสชาติ แคลอรี่ ดัชนีน้ำตาล หรือแม้แต่ประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้ ก็จะเห็นภาพชัดเจนเลยว่า Tagatose มันโดดเด่นออกมาจริง ๆ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่เราตามหากันมานานเลยครับ ดังนั้นการค้นพบนี้มันจึงไม่ใช่แค่การเจอสารทดแทนตัวใหม่นะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ ของการที่ต้องเลือกระหว่างความอร่อยกับสุขภาพดี เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่สองสิ่งนี้ไม่ต้องเป็นศัตรูกันอีกต่อไป อนาคตที่เราจะได้กินของอร่อยๆแบบที่ดีต่อสุขภาพและยั่งยืน มันไม่ได้อยู่ไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับ จริงๆ แล้วมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณวินาทีนี้เลย
และก่อนจะจากกันไป ขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ในเมื่อวันนี้กำแพงที่เคยขวางกั้นระหว่างความหวานกับสุขภาพ มันพังทลายลงแล้ว แล้วกำแพงข้อจำกัดด้านอาหารนั้นต่อไปล่ะครับ ที่เราพร้อมจะทำลายมัน เพื่ออนาคตที่ดีกว่า